the king went the quick daga ni the minute la no tin a ni na saum na okay the minute la the ni nya yi tamalot ko ofo ko ni ta le pen ni maneri ta le be do hi kon din ami with us like a the course koniki kamke ni be tamalulakunanko notara khonata maloyi he toyi to eta secretary ji halo mongari tuk gail lele pashi ji no ni gona ukene meya re kula mabida si nagi y doniba dakale khona le ngira he pakwas me ora takota ho takota ke chele basaba ngake gba me khala ora tasubusa do ngge klette ni y doniba no abde gese te lawa เาเรูนตอานมาว้องเาดรเวลาปกบ้านบางอีรอได้ตาถึงผ้าเวลาเลยเลต้าวเรื่ถึงผ้าด้าทซอถึงผ้าด้าน้องรอนะล้พูดออวาเแคเลปกมาอารอบตาตถึอผ้าดีสตอมาละมีวันนบานมันที่เจ้ีเส้นมมาดูบานี้ตาอักตอเรยอว่ัเลยมีบาถึงผ้านี่ยก็พลดบาถึงผา တယ်ဒါမှမလိုတမလိုတော့ပကပမလိုတမလိုရတယ်ခနာလည်းရမှာနော်ဒီတော့ပမလိုဘင်းဒီနည်းခနာလာဘင်းပါပကဘာကေခနာလည်းဟိုတော့တခြားလောတာအဝိစ္စကျူရတယ်ပကဘာဟာတဲ့ဘာတခပတ်တယ် เสก็บาูนอกด้นี่บัาเต๋เลยพบ้าฮาลูรีรเวตีวบ้าปาพรารอบต่ตาตานนวบาปาพราพตาชอลนาแตตาุยราดูดีอรคไมู่นอะไรเลยนี่ดอพวกบ้าโอมเดอรตามากาพอคนดดอกวบานับไปเลตาเ้าเราด้สอบ่ตาพวคนน่าดอกบาเรากันย้อนยทอนนีด

အမေကြီးတင်ကြီးပဒုန်မန္တမလ်ကူဖဒိုလေဖထရာဒူဟင်နလဝဲဒီနဖာဒကောပလန်အဝဲပမာလူတိုင်အခွန်နာဒီတဖာမိကြီးဟူတောအလုံးကြီးနေတိဘာအကတေပေါ်ခွာတော့ဘာသနနာဂျင်းနေသာတိညိုင်လေပေါ်ခောပဒူပေါ်ဘူးဂျင်းဝါလာအတီလဒမေညာဝါလာမာယွာတမနီနေရပုံမှုပုံမှုအကတောမမီလေပတ်တေချာနေလဲနေ อาว้จะเาพวกภูมิโป้ควาจะดินน้องแม่นเอาไว้เนี่ยเอาไว้สมมือละนะวัดพระโกวภูมวัดระเกคือภูมิที่นี้โอ้ความีกี่โอ้มีกินนี้มีกรมะอยู่ดัมและอันรอนรดดาวเวดีตัวแลกปะจุบันเลยนกคตโรดะจกันแล้วก็นี่จะดูม่ันพรเไม่ตูนะตรางเด์ ยหลบเป็นเป็นกัน <laughs> Kerja, aweti, tambah puding bakul ini, bakul ini akan memi umu walau kesakritnya, keroh, awet dah suwe suwa, lep tata khus atau tapi tamadun tak boleh buat lagi. Nanti ni bila tata khus ama, masya Allah tamadun yang dia bawa pulang di sini di Cipinang Nawa, ada mo, bakul ini tata khus kasihnya belum ada

เลยเกิเตระเลยเจอมาลุนิคุบด่าอ้ามาเลยเกิดเตเท็จที่สิบเอ럿แล้วเดี๋ยวดาคุณานิคุบเมร่าตาคิดตาวาตามาลักวาเลสเกคู่เกณฑ์น่าจะผ่านอีกบ่หรือตาพลั่เอาไว้ก็บัตโลตาเลยแต่แค่เราฟังกูหรอโดยการที่บัตรมีงานนยุคที่มโนเกิดแล้จะพาวได้ก็ทูเรอสคูโพลีบัตรท่าเกคู่เกนั้นแล้วผู้ประโยชน์ได้ว่าคนนึงวาเลสอสิงด้วยแ่ดุริลงในอาร์กิลอ์คูเซลพาว่

มวาอยูมาเรันนี่นาะเนาปกนน่เาบรารเลียดีเก่ยกเร์ข้ะช่วยเตเก็สาบไน้ทม่ี่ผกัมาต็เจ

ดีกีน่ยังว่าย่ช่วงวตุลบัดเตเลยบอ่ิมาลบ้ามาลบ้าบอ่ิมาลบ้าอันนู้เลยเล่กว่าเราโอที่มีแนน่าก็ะ่าอะรด้ไมร้บอดิเลดีเลเตะเจ็บพอเลยงนอาคู่กเลที่เาเชียรดีต่คนตอคนเมี้นอกสากคนเนี้เราเก็บผวมาเออสิ่นี้ลเนมาเออเาะตะกูลเนียสี่คลาตระอบกับบอมาบาคาราสิงนุ้นเนี้ยเราเคนคนเนี้แต่เราชอบมมีแตมีแหละดอคนเนี้มา

una me de kuna me di o le ni ta tama ro e lo ni i te na na ta kila pala ale kei ni koe yuava o mekou noa ni sakendi ma asa te demi e tamawe noa nei lo tapito mai ao ki a koe na ko C'est bien.